Surprise when you hear these
สวัสดีค่ะ ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วเนี่ย
We're so sorry, skeletons, you're so misunderstood.
บอย
You only want to socialize.
เวอร์ชันก็
But spooky, scary skeletons shout startling, shrilly screams.
เลย เก้าเล่น เบต้า
They sneak from their sarcophagus and just won't leave you.
ร้อย เรายังไม่เสร็จเลย เราอยู่ตรงไหน เราอยู่ตรงไหน ไหนอะ ไหน
มาต่อสู้กัน
เดี๋ยวแป๊บนึงปรับร้อยก่อน
โอ้ยเราก็ใช้อาวุธของ
อ๋อเรายังไม่ได้เริ่มสร้าง โอเคทำไมแบบกว้างแค่นี้เนี่ย เดี๋ยวปรับเมนูก่อน เมนู วัดสาม นี่คือน่ะ มาถึงเกิดมาก็ตอนเย็นเลย ผมปรับให้มันเป็นตอนเย็น ผู้ใหญ่ก็คงจะอยู่ตรงนี้หลายวันแล้ว ค่าหักเนี่ยของค่าหักราคาแล้ว นี่ตอนเย็นมาสำรวจโรงเรียนกันนะครับ อุ้ยเพทามไม่เล่นหรอกไม่เล่นด้วยหรอก
เราไม่ได้ขา
ไปเลย โรงเรียนแปลก นี่คือทางลับของเรา มันมีสกูแฟมิลี่อยู่ตรงนี้ด้วย แล้วตรงนี้ผมใส่กระแพง มีเซ็กซี่บาร์อยู่ตรงนี้ กินช็อกโกแลต ผู้ใหญ่อยู่ไหม มีบูลลี่เกิด ผู้ใหญ่น่าจะอยู่อยู่ มาอะไรทางนี้เนี่ย แอบตรงนี้
Give me something What? No items. No items. No.
ไม่มีทางไปแล้วอ่ะ โอ้ปูลี่ไปพอดีเลย พี่เราก็อะไรก็ไม่รู้
เล่นป้า ใครเดินก่อนนั้นแพ้นะ
ห้องผู้ใหญ่ อ่านออกแล้วปนตีปน โปตี ปนโปตีปน นี่ ตัวสีใหญ่อะ
แกเดินแล้ว
เอาดิบโซดา
ไปเริ่มใหม่
ผู้ใหญ่ นี่ไงผู้ใหญ่ เป็นวันฮาโลวีนแล้วนะแต่ว่ายังไม่ถึงเลย ยังไม่ถึงวันฮาโลวีนเขาอยู่เขาก็อัปเดตแล้วอ่ะ ไอ้กลมๆนั่นคือก้อนเมฆ ผมจำไม่ได้อ่ะ มันคือก้อนเมฆ นี่คือทางซับซ้อนไปหน่อยนะเราต้องซอกเนี่ยซอกเพื่อไปเอา หนังสือและช็อกโกแลต ต้องซอกไปจริงๆ อึ๊บแต่ที่จริงเราซอกทางนี้ก็ได้นะ แล้วเราก็ซอกมานี่ซอกมานี่ได้ด้วย
ตายสิ พร้อม
เป็นห้องที่ อยู่กับห้องไก่เหมือนกัน แป๊บนึงนะ ขึ้นมาแล้ว
No drinking drinks in the halls.
เฮ้ย ไม่น่าเลย ผู้ใหญ่บอกว่า no smoking
Let's play.
ขอเก็บรีโซดาก่อน
Ready, go! Oops, you messed up. Let's try again from the top. Ready, go!
Fifteen seconds. Detention for you. When will you learn?
นี่ไม่จบแล้ว School room wave you flower bed school room one no run in two no no en no enter in family enjoy room enjoy room อะไรก็ไม่รู้ Three no bullying four no keeping the house five no weapon six no war box in the house.
โรงเรียนแค่นี้ดังนั้นไม่ต้องทำนะ ดังนั้นจะไม่จบ โอ้ยไปตรงนั้นอีก
No running in the halls.
ให้ครูใหญ่ก็ชอบเป็นแบบนี้เนาะ
Fifteen seconds. Detention for you.
Please
Don't make me do this again.
hard work they are there to help you.
ไหนมีคนไปไหนแกดูดิ ไหนรถ
อ่ามาสำรวจโรงเรียนแค่นี้แหละไม่ได้มาเก็บหนังสือนะครับ เพลงก็เปลี่ยนไปด้วย พลาสติก เอามาสำรวจโรงเรียนนี้กันแล้วครูอยู่ไหน remaster
ผมก็มีผมซื้อมาแล้ว
remaster จริงด้วย remaster ว้าว เอาครูบาวนี่อยู่นี่ นี่คือ remaster
นี่ แบบนี้ก็สา
สามเล่ม
แบบแบบนี้ก็สามารถเป็นอีเวทได้
ยังยากอยู่เลย แป๊บนึง
มาเหินแข่งกับผมไหม เดี๋ยวมาเล่นกับเดิม
ออกเหรอ
แต่แบบอีเวทตอนนั้นจำได้ปะ ที่เราจะหมุนอยู่อะที่เราหมุนหมุนอะ เกือบ คือเรา เราเดินหมุนเป็นแต
มอนสเตอร์
่ ฮะ
ของแท้จริงกำแพงบางมาก
อ่ะ เราหมุน
มีโซดาอยู่ตรงนี้ อันนี้ห้องอะไร
แบบนี้ก็สามารถเป็นอีเวนต์ได้หรอเนี่ย
ห้องนี้มีหนังสือ มีห้องสมุดด้วย
เหินขึ้นบ้านเลยละกัน
เขาวงกต
อะไร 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 เราตกแมปไปแล้วไง เราตกแมปไปแล้ว
แป๊บนึงนะต้องบัก
ไหนไหนอยู่ไหน
เอาเสื้อสุดเหรอ
เดี๋ยวดิฟด้วย
มีออกตรงนี้อีก
โอ้โห แกเราก็หมุนเหมือนกันเนี่ย ดูของเราด้วย เราก็หมุนเหมือนกัน
Let's play. Ready, go! One,
ชิว
two, three, four, five. Wow, that's great. Let's play again. Sometime soon.
แกแม่
ตรงนี้มีอีกเหรอ ตรงนี้คืออะไร
อืมก็ใช่ โอ้ยตกแมปหลายรอบมาก ทำไมเขาไม่ทำให้แมปใหญ่กว่านี้
ทำไมเขาต้อง
ทำไมเขาไม่ทำให้แมปใหญ่กว่านี้
กลับมาที่เดิม โอ้ย แป๊บหนึ่ง ขอเปลี่ยนแมปใหม่กัน แมปนี้ชื่อว่าบ้าน เป็นคนไทยสร้าง เอาเป็นคนอังกฤษสร้าง
อะไรอะ อะไร
คนอังกฤษสร้างหมดเลย มันเป็นคนอังกฤษสร้าง
มันอยู่หลังนั้นแก อยู่หลังบ้านอ่ะ
นี่ก็ยังไปไม่ได้เหมือนเดิมเหมือนเขายังทำไม่เสร็จ เดี๋ยวลองท่าดิ จะทำบั๊กได้ไหม
หลังบ้าน มามายัง
ทำบั๊กไม่ได้แล้วนี่โทรศัพท์
มายังมา
โอ้ยมีขอเข้าห้องน้ำหน่อยกัน
โอ้โห แกมาเร็วเมื่อกี้เรา
ลิง
มาเร็ว
โอ้ย เข้าห้องน้ำแค่นี้แล้วกันหาส้วมก่อน มาก เรียนที่ลง
เมื่อไหร่เราจะได้
อาบน้ำดีกว่า ขอฉี่หน่อย ฉี่หน่อย
มาตรงนั้นมันขึ้นได้ปะแกลองขึ้นมาดิ
อ่า
ไม่ได้
อุ้ย นั่งนี่คือท่านั่ง
ทำไมตอนนั้นฉัน
ทำอะไร อ๋อ สเต็ก สเต็ก สเต็กผักกันสเต็กผัก
โนอาอย่า
นี่คือสเต็กผักนะครับกินให้
ว่าบ้านเกิดของข้างบ้าน
กินให้อร่อยด้วยกัน
หัว
สลัด กินให้อร่อย
อยากเล่นวิ่งไล่แกะตอนนั้นอีกอะ
สลัดแครอท
แมวโนอา
ใส่ผัก
โนอาเป็นแมวเหรอแกเรียกโนอา
แครอทลงไป แครอทหั่น ต่อไปก็มะเขือเทศ
ไม่รู้แต่ว่าอยู่บ้านสัตว์
มะเขือเทศหั่นด้วย
สัตว์ที่ต่างกับแมวโนอา โนอาก็เป็นแมวแม่ แกเรียกโนอาหน่อยแล้วก็ เออนั่นไงใช่ด้วย รอด้วย
ฉันขอฉันขอ
แกโนอาอยู่นี่
นี่คือสลัดแครอทนะครับกินให้อร่อยกัน ต่อไปก็
โนอาเขาเป็นแมว
สเต็กด้วยกัน สเต็กสวย
พ่อรู้แล้ว แกโอ๊ยเราเราไปไม่ได้
โอ๊ยใส่
หัวแกอ้า มันไปไม่ได้ติดหัว
สเต็กอีกแล้วครับ
มามาทำอะไรกันเนี่ย อะไรเนี่ย
มืดยัง
ยิงปืนทำไมอะ
ตู้ปิดก่อน
ตัวประกันเหรอ นี่คือราชินี พวกเราเป็นอาชญากร
นี่ก็กินอย่างอร่อยอร่อย
โอ้ยตำรวจมาจับ เราไม่เกี่ยว เราไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวนะ ว้ายตำรวจมา ตำรวจมาทำไมอะ ยกมือขึ้นแกยกมือขึ้น มานี่ราชินี ราชินี ไป ผมไม่เกี่ยวฮะ แกตายแน่ ตามมาแกเขาให้ตามมาไปดิ แมวแกม แกเป็นเป็นด้วยเป็นด้วยกันเลยดิแมวแกม อยู่ไหนอะป้าน อยู่ข้างบนนะ แก
เปิดแอร์ได้ไหมเนี่ย
โดนแช่แข็งข่มขืนแน่
แอร์เปิดอยู่แล้ว ไม่มีรีโมทแอร์
โอ๊ย
แล้วเปิดได้ไงแอร์
เปิดยังไงอะ เฮ้ยเปิดให้ด้วย
พัดลมกระปั๊บ
อยู่ข้างบนเปิดให้หน่อยปุ่มอะปุ่มอะ
เราทำอะไรดี
ไปอ๋อ
เราทำสลัดแครอทดีกว่า
แกอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวเราต้อง
เขาไม่ไปเลย
หั่น
แกเขียนด้วยว่าแมว
tomato ด้วย
ไม่เร็วเขาเป็นแมวกันหมดเลยดูดิ
ด้วยเนี่ย นี่คือสลัดแครอทโอ้โห
ไม่เกี่ยวฮะเดี๋ยวโดนผมไม่เกี่ยวฮะ
มันสว่างแล้วอ่ะ อือหือเยอะกันใหญ่
ใครหยุดยาวคะ ใครหยุดยาวอะคะ หนูไม่เกี่ยวอะ เกี่ยวฮะ ไปไหนกันแล้วอ่ะอยู่ข้างนอกเปิดนะ ตามมาโตอามบัสไป
ข้าว
แมว นี้นี้ ไปไหนอ่ะ
ปิด
โจรกันหมด
ปิดปิดปิด
เอ้าแล้วโนอาหายไปไหนอะอย่าบอกนะโนอาโดนตำรวจจับอะ
ตาตาวิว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 
แกโนอาโดนตำรวจจับ ฮะ
ดูทีวี แล้วยังไม่ติด มีกีตาร์ มีใครอยู่ห้องน้ำไหม จะปิดประตู กวาดห้องน้ำดีกว่าห้องน้ำสกปรกมากมีแต่อึทั้งนั้นเลย
นี่แน่ โอ้
กวาดใส่ส้วมไป
ไม่อุ้มแล้ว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 
แล้วก็
นั่งไหน
มันทิ้งสังขยะ
โอ้ยมาไปไหนกันเนี่ย
โยน
ไปไปที่ไหน
เล่นคอมมันนี้ก็ไม่ได้ด้วย
หาแล้วทะเล
ทุกผู้ชมดูนี่นะ
มาก
ไม่มีเก้าอี้ใช่ไหมตรงนี้ไม่มีเก้าอี้แต่นั่งแต่กดนั่งปุ๊บเก้าอี้มาจากไหน เก้าอี้มาจากไหนอะ เก้าอี้มาจากไหน เนี่ยอยู่ๆเก้าอี้ก็หาย
ไม่ใช่มงกุฎหรือว่าทะเล
แล้วตุ๊กตาตรงนี้ มีใครโยนไปแล้วแน่ หน่อย
เอาของลงนอน
ข้างบนมีกระเป๋าด้วย ใครทำอะไร ไปอาบน้ำ
เขาไปไหนกันนะไม่บอกกันเลยอะ
หั่นตุ๊กตาหมี ดูซิว่าจะได้สีอะไร
ในเมืองเหรอ
สีเทาเหรอไม่ใช่สีน้ำตาลเหรอ ซุป
ไปไหนกันเนี่ย อันสุดท้ายแล้วนะ
กินขนมหน่อยอิ่มแล้วแล้วทำไมเวลามันค่อยๆเคลื่อนที่ มันเย็นเหรอตอนเย็นเหรอ ก็ยังเช้าอยู่เลย
อันนี้อันสุดท้ายแล้วนะถ้าไม่อยู่ก็คือไปไหน
เวลามัน ประมาณช้าไปหน่อย
ว้าว
เวลามันช้าไปหน่อย เราสามารถเปลี่ยนช่องได้โดยที่ไม่ต้องใช้ทีวี
เลยวาร์ปวาร์ปไปหมดแล้ว
ช่องหก
หรือว่าอยู่บางมงกุฎเหมือนจะเห็นมีคนแต่ไม่น่าใช่นะ ดูก่อน
เออ เนี่ย
หา
น่ารักมาก แล้วปิดไฟให้หมดเลยดีกว่า
หมด อยู่ไหนอะบอกว่ามาดิ
ไปไกล มืดแล้ว เราเปิดไฟให้หมด
เราวาร์ปมาหมดแล้วนะเนี่ยอย่าบอกนะอยู่ที่เดิมอะ ลองไปก่อน
กินขนมดูมีมไปด้วย
เอ๊ะ
Day one hundred morning. โอ้ เมียว
ค่ะ อยู่ไหนเนี่ย ถือว่าไม่ได้อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนู้น อยู่ไหนกันเนี่ย นู่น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 เจอแล้ว หาตั้งนาน เนี่ยมันเข้าไป ฉันชอบจิกหัวแก หาแก
เอ้ยนก นกมานี่ได้ไงอ๋อ อ๋อ นก นกที่หายไปคือมาเล่นบ้านเรานี่เองเราเก็บก่อน
เนี่ยฮ่าฮ่าฮ่า
มาอยู่ นี่ไงมาแล้ว เอ้า ขอ อ่ะยี่สิบห้านาทีจะเก็บเมื่อไหร่อืม
อุ้ย ทำไมเราต้องห่วง
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยครับ สวัสดีครับ บายเจอกันใหม่นะครับ